เข้ารับปริญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหวานใจค่ะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรอย่างสาวเปียโนคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้เธอเองนะคะก็เรียนจบที่ต่างประเทศค่ะที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็เข้ารับปริญญาแล้วซึ่งทางด้านนะคะหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัพ IG Story นะคะซึ่งก็คือนี่เลยค่ะเป็นคลิปนะคะภาพบรรยากาศที่ทางด้านสาวเปียโนเนี่ยกำลังรอเข้ารับปริญญานั่นเองแล้วทีนี้หนุ่มนิกกี้นะคะก็ได้เขียนข้อความนะคะแท็กหาสาวเปียโนบอกว่า congratulation จ้าหนูจ้าพร้อมกับมีอีโมจิหวานเป็นรูปโบสีชมพูอีกด้วยแหมบอกเลยนะคะว่าน่ารักเอามากๆก็ congrats กันข้ามประเทศไปเลยสิคะงานนี้เพราะว่าทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศไปหาสาวเปียโนนี่แหละค่ะแต่ว่าใดๆตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกลับมาแล้วมาลุยงานที่ประเทศไทยแล้วก็รอเตรียมนะคะของขวัญไว้ให้กับสาวเปียโนที่เมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแม้ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองที่ได้ติดตามคู่นี้เนี่ยถึงตัวพวกเขาจะห่างไกลกันแต่หัวใจของหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนเนี่ยอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเลยแหละคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า FC แฟนคลับ FC ขาหื่นเนี่ยต่างเชียร์กันหนักมากนะคะอยากจะให้ทั้งสองคนพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะจากคนคุยในตอนนี้ไปใช้คำว่าแฟนกันสักทีอันนี้เองเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปแหละคุณผู้ชมว่าเมื่อไหร่นะคะหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนพวกเขาจะ say yes ใช้คำว่าแฟนกันสักทีอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะแต่ว่าใดๆคุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะทางด้าน FC ขาหื่น FC แฟนคลับเองที่ติดตามทั้งหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนเนี่ยยังได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอรวมถึงรูปภาพขณะที่สาวเปียโนนะคะเดินเข้ารับปริญญาอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะซึ่งภายในภาพดังกล่าวเนี่ยทางด้านของสาวเปียโนนะคะยังมีการส่งจุ๊บอีกด้วยแหมบอกเลยนะคะว่าน่ารักเอามากๆจริงๆนะคะสำหรับช็อตดังกล่าวนี้ของสาวเปียโนคุณผู้ชมแล้วหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะเหล่า FC แฟนคลับค่ะ FC ขาหื่นก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะร่วมแสดงความยินดีกับสาวเปียโนเยอะแยะมากมายทั้งบอกนะคะว่า congratulation เปียโนใครดูมากกว่า5รอบมาทางนี้ครับ congrats เปียโนแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าสวยน่ารักเก่ง perfect มากหนูจ๋า congratulation แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหเหล่า FC แฟนคลับนะคะ FC ขาหื่นต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับสาวเปียโนที่ได้เข้ารับปริญญาในครั้งนี้อย่างเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะเมื่อสาวเปียโนของเราเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยเธอจะได้ของขวัญอะไรจากพี่นิกกี้ ณฉัตรอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอรุ้นไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งแล้วก็รอลุ้นนะคะโมเมนต์หวานๆของคู่นี้กันต่อไปอีกค่ะ